สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะวันนี้ก็มาพบกับยายจ่อยอีกแล้วที่เดิมที่เดิมเลยนะคะนี่เลย เป็นอะไรที่น่าเจ็บใจมากๆค่ะพี่น้องค่ะนะคะ มันเป็นอะไรที่น่าเจ็บใจมากๆนะคะเนาะที่โดนฝรั่งหลอกเนาะครั้งแรกของยายจ่อยที่โดนฝรั่งหลอกนะคะพี่น้องพี่น้องมันเป็นอะไรที่แบบเจ็บใจมากเลย คือไอ้เจ้าดอกเนี่ยนะคะดอกเนี่ยคือมันเป็นของปลอมค่ะนะคะคือเขาเอามาติดเอาไว้อะนะคะคือยายจ่อยก็ไม่ทราบยายจ่อยก็คิดว่ามันเป็นดอกของจริงใช่ไหมคือมันสวยมากอะไรประมาณนั้นนะพี่น้องนะ คือ <laughs> แล้วแอโร่นะแอโร่ก็มาบอกว่ายายจ่อยดอกมันเป็นของปลอมมันใช่เหรอมันใช่เหรอขนาดยายจ่อยนะสายตามันก็ใส่แว่นดูแล้วนะพี่น้องเอ้ยมันเป็นอะไรที่แบบ <laughs> มันเจ็บใจมากเลยเจ็บใจจริงๆนะ กับครั้งแรกที่ยายจ่อยโดนหลอกนะพี่น้องเอ้ยคือเคยแต่หลอกฝรั่งนะตอนนี้โดนฝรั่งหลอกนะพี่น้องมาทำการตัดนะคะตัดเอาดอกมันออก คือมันของปลอมหมดจริงๆนะคะพี่น้องยายจ่อยก็ไม่ทราบจนแอโร่มาคอมเมนต์บอกยายจ่อยอะคิดดูนะ คือยายจ่อยก็ยังปล่อยไว้อยู่อย่างเงี้ยคือยายจ่อยก็มาเพ่งดูจริงๆเหรอมันใช่จริงๆเหรอใช่จริงๆด้วยคือมันเป็นของปลอมแล้วเขาก็เอากาวติดไว้นะคะก็คือแอโร่บอกว่าให้เอาออกนะก็คือ แต่เขามีดอกจริงๆแต่คราวนี้ว่าอันนี้ก็คือมันของปลอมนะพี่น้องเราก็ต้องทำการเอามันออกใช่ไหม <laughs> มาตัดกัน <laughs> ตัดเอาออกคือของจริงเขาจะได้เกิดอ่ะคือเราจะทำยังไงอ่ะเขาจะเสียหายใช่ไหม อะไรประมาณนั้นเอ้า แล้วสรุปแล้ว ก็คือ พี่น้องเอ้ยมันเป็นอะไรที่แบบน่าสงสารเขามากเลยอ่ะเขาโดนกาวติดนะพี่น้องดู นี่มันคือ นี่คือ มือยายจ่อยก็ไม่ค่อยจะเบากับเขาหรอกนะ คือแล้วเราจะทำยังไงอ่ะพี่น้องเอ้ยพี่น้องเป็นตาน่าสงสารนะโดนกาวติดนะพี่น้องโอ้ยใช่จริงๆด้วยกาวหนาปึกมากเลยอ่ะโอ้ยนะ โห โอ้โหพี่น้อง ถ้ายายจ่อยไม่ทราบและยายจ่อยไม่รู้ว่าเขาเอากาวติดไว้อ่ะ ก็คือ โห ใช่ไหม คือ น่าสงสาร โอ้โหพี่น้องเอ๋ยดูนะ ดูนะ ความหนาของกาวอ่ะดูนะดูนะโอ้โหแล้วถอน อันนี้เขาออกมาดู โอ้แม่เจ้าน่าสงสารมากดูน่าสงสารดู เขาไอเนี่ยถอนขนเขาออกอ่ะดูดิหัวโล้นเลยอ่ะ อุ้ยน่าสงสาร อันนี้น่าจะง่ายอยู่นะอันนี้ง่ายอ่ะก็คือ โอ้ อันนี้โดนทิ่มดูนะเขาเอาแกนทิ่มลงไปในเนื้ออะดูนะ ก็คือโอ้โหดูดิเนี่ยเขาเอาแกนทิ่มลงไป แหลมแหลมมาทิ่มลงไปอ่ะ นะดูดิ น่าสงสารโอ้ย อะไรที่แบบ โหยโดนฝรั่งหลอกมันเจ็บกระดองใจจริงๆอันนี้ยังไม่เสียหายเท่าไหร่นะแต่อันนี้โอ้โหดู อันนี้เหรอ เนี่ย น้องน้อยโอ้อันนี้ก็ <laughs> ดูถอนออกหมดเลยอ่ะถอนขนเขาออกหมดเลยถ้าเป็นเราก็ถูกแว็กหนังอ่ะถูกแว็กขนอ่ะดูดินะดูขนเขาหลุดติดกาวอ่ะ อุ้ย นะคือเจ็บกระดองใจมากเลยเจ็บเจ็บใจเจ็บใจอันนี้ล่ะ โอ้ย เป็นตาหน้าสงสารแล้วไปติดจุกกุ๊กอยู่ข้างไอ้นี้อ่ะ โอเคเอาออก โอ้โห มันเป็นกาวร้อนกาวที่เขายิงยิงยิงแล้วก็โอ้โหมัน โอ้โห นะ ถอนแบบถอนขนเขาอะ น่าสงสารโอ้โหแต่มันก็ต้องมาออกใช่ไหมล่ะคะทุกคนนี่ไง โอ้โห เนาะนี่นะคะอันนี้คือขนเขาหลุดไปแบบนี้เลยอะ น้องน้อยดูนะ เดี๋ยวให้ดูชัดๆว่าขนเขาหลุดไปยังไงแต่อันนี้ไม่ใช่นี่นะคะยายจ่อยก็ทำการเนาะ เนี่ยดูสิเขาถูกถอนขนออกไปประมาณแบบนี้เลยอะนะแต่มันก็ต้องเอาออกอะพี่น้องคะ อันนี้ดูอันนี้น่าสงสารสุดๆอะคือเอาถอนเนื้อเข้าไปด้วยเลยอะนะ เนี่ย อันนี้ก็หลุดนะดูดิเนี่ยตรงเนี้ยหลุดขนเขาหลุดไปเลยอะ แล้วดูความหนาดูนะ นี่นะคะพี่น้องความหนาของกาวนะคะกาวที่เขาใช้ติดอะเนาะ นี่เลย กับยายจ่อยถูกหลอกเจ็บกระดองใจมากนะเจ็บใจเจ็บใจดูนะ ดูเขาทำอ่ะดูเขาทำดูเขาทำเขาทำได้ อุ้ยนะหลอกยายจ่อยได้โอเคเนาะพี่น้องค่ะคลิปนี้เนาะก็ยายจ่อย มาบอกว่าพี่น้อง ยายจ่อยถูกหลอกและยายจ่อยก็หลอกพี่น้องทุกคนทุกท่านด้วยต้องขออภัยจริงๆนะคะพี่น้องค่ะ <laughs> แต่คราวนี้เรามารอดูดอกแท้ๆดอกจริงๆของเขากันว่าเนาะพี่น้องเนาะเรามารอกันนะคะโอเคเนาะพี่น้องค่ะคลิปนี้นะคะยายจ่อยขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะขอขอบคุณนะคะพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามาส่งกำลังแรงใจให้ยายจ่อยเนาะฝากคอมเมนต์ไว้นะคะยายจ่อยจะตามกลับทุกท่านนะคะฝากช่องยายจ่อย story ด้วยนะคะเนาะ ขอบคุณทุกคนทุกท่านแล้วก็ bye bye นะคะโอ้ฝากทิ้งไว้นะคะฝากทิ้งไว้ว่า อาจจะซื้อของดูให้ดีๆนะคะดูให้ดีๆเนาะอย่าเหมือนยายจ่อยนะคะที่โดนหลอกนะคะพี่น้องค่ะ bye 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 ค่ะ